สวัสดีค่ะพี่จิตร วันนี้เซ็ตผมให้ค่ะ
ผมไม่น้องต๋องค่ะ
สวัสดีค่ะน้องต๋อง ค่ะพี่แจ๊ค
ค่ะ
วันนี้
พี่แจ๊คกำลังจะดมกินตับอยู่แป๊บเดียว
แป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ยอะไรครับคุณขาโอเค โน่นโน่น
แจ็คตับแข็งนะไม่มีใครกล้ากิน
คุณชอบอะไรที่มัน volume ทองทองไหม ชอบหัวทองทองไหมคะหรือว่าง่ายๆอันที่มันเหนอะหนะไม่เอา
จริงๆไม่ชอบ
อันนี้มันเหนอะหนะ เป็นโคน โอเคพอสไว้ก่อน
เอาแล้วนะ
ค่ะ ตัดผมเสร็จแล้วน้องต๋องนะคะพาน้องไปส่งแล้วก็จะไปแอบถ่ายรูปน้องเหมือนกันในนี้อย่างนี้โอเคนิดนึงนะคะผมน้องเสร็จแล้ว
พูดแล้ว
เขาจะไปถ่ายแบบนิดนึงค่ะ ค่ะดูน้องนะคะ ถ่ายผมสวยโอเครู้เรื่องไปตามมา นิดนึงไปส่งแล้วไป ถ่ายให้นะคะจิมมี่จิมมี่มานี่แล้ว ใครก็ได้ เดี๋ยวรอช่วยอยู่ตรงนั้นก่อนลูกค้าสวัสดีค่ะไปหาเพื่อนเหรอลูก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำวิ่งไปเลยค่ะ ผมเข้าจมูกนะเดี๋ยวปัดดูจมูกลงนิดนึงนะลูก เอาตรงนี้นะคะเข้าไปเลยเข้าไปเลยตรงนู้นเลยค่ะ อ่ะทิมมี่มาเร็ว
เรียบร้อยครับ
one two มองพี่นี่ เฮ้ยหลับตา เอาทิมมี่ไปแล้ว ค่ะให้ทิมมี่ถ่ายด้วยค่ะนิดนึงเดี๋ยวเขาเอารูป เอาเท่ๆลูกหนึ่งสอง โอเค one two one more one two น้องตองยิ้มแบบเห็นฟันได้ไหมหรือเอออย่างนี้ดีกว่าหนึ่งสอง ค่ะ โอเคทิมมี่ take quick photo for me ตรงนี้ค่ะตรงนี้นิดเดียว
โอเค
โอเคครับ You take for me one two one two เดี๋ยวนะ หนูสูงเท่าไหร่เนี่ย
181ครับ
โอ้โอเคแล้วหนึ่งสอง เร็วๆโมเดลเรียกเพิ่งมาเร็วๆมาถอดอกเร็วๆทิมมี่ทิมมี่
โอ้โอ้
Yes, you can hear.
โอเค you can see ไหม
Yes, okay.
You tell you count down ด้วยอ่ะ one two three
Okay.
ห้านี่
One, two, three. One.
เดี๋ยวนะ
Huh?
ลูกสาววิ่งขึ้นไปเลยค่ะชนีค่ะ
เดี๋ยวจะดู
เร็วๆวิ่งไปไม่วิ่งก็ไปเร็วๆที่ถ่ายรูปกันเดียว
โทษค่ะ ใครลืมมือถือเปล่าอ่ะ
มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
One, two, three.
Yeah, one,
One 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 one
one, two, three.
เห็นถ้าสมมติว่าเราเป็นอย่างนี้ดีไหม ถ้าเอียงแบบนี้กับแบบหน้าตรงอันไหนดี หน้าตรงดีกว่าอ่ะ one two เอาเน้นๆ
One, two, three.
ทำท่าตกใจแบบอย่างนี้ไว้แบบว่าที่เปิดหน้าแบบอย่างนี้นิดนึงอ่ะเอาแบบเล่นๆ
One, two, three.
โอเคไหม
Yes.
โอเคหนูลองเปิดคนเดียวพี่ถ่ายให้ XX 1 2หน้าจอมัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาลูกมา โชว์ six pack สุดฤทธิ์อายุ 20 ปี 1 2 เลิศเลยค่ะ ไปส่งน้องมาพี่เจตามมา ค่ะนิดนึงนิดนึงเอาแสงมานิดนึงค่ะ น้องบัวขาตกนิดนึง
น้องเฟิร์น สวัสดีค่ะ
อยู่
นิดนึงลูกมา
ทางนี้ค่ะ
โอ๊ย ขอโทษค่ะลูกค้าขอโทษ
ทางนี้ค่ะ
แสงใช้ได้ 1 2
เชิญเพื่อนๆนะคะพี่ๆนะคะที่สนใจนะคะในการ
พี่โอม เดี๋ยวนะพี่โอมถ่ายนิดนึงไหมพี่โอมอยู่ไหนอะ
เชิญเข้ามาร่วมลงชื่อนะคะแล้วก็ได้รับกระเป๋าในการพิเศษไปได้เลยนะคะ
เหรอ เดี๋ยวนะพี่โอมนะ ไปไหนไม่รู้อย่าโอมอ่ะกินข้าวพี่โอมมานี่เร็วๆมันจะมีตุ๊ดมาแล้วลูกเร็วๆเร็วๆพี่มีลูกค้ารอ ทำอะไรอยู่หรือเปล่า
พี่กินปลาร้าอยู่
อ้าวเหรอ
น้องบอล
เร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่ะยืนให้ได้เลย 1 2ให้โอมเปิดที่แผลเบาๆน้องผู้ใหญ่เร็วๆพี่ใหญ่ส่งมาแล้ว 1 2ให้โอกาสโอมดูเร็วๆ 1 2เอาเป็นฉันบ้าง
ดูเหมือนฉันเป็นโรคประสาทเลยเนาะมันเป็นโรคจิตอะ
ได้แจ็ค
เอา
พี่แจ็คเอาหน้ามาใกล้ๆหน่อยดิ
เอานะหนึ่ง อีกทีนะหนึ่ง
เร็ว
แขนบังอ่ะแขนบังหน้าอะเอาใกล้ๆนั่งดิโถ่เอ้ยนั่นแหละ
นะหนึ่ง อีกทีนะ
ไม่นับเลยอ่ะ
สวยมาก
ไปเจอกัน
เราเหมือนพวกโรคจิตเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ